กิ้งก่ากับหุ่นยนต์ไม้ ในป่าใหญ่มีกิ้งก่าตัวหนึ่ง ชื่อคาเมโล โดยมันมีนิสัยกลัวการคบเพื่อนทำให้มันเหงาอยู่เสมอๆ จนวันหนึ่ง มันได้พบหุ่นยนต์ไม้ที่หลงป่ามาชื่อ โรบอท ซึ่งขณะนั้นเอง โรบอทติดอยู่ในบ่อน้ำ คาเมโลลังเล เพราะมันยังไม่ไว้ใจในตัวโรบอท แต่สุดท้ายมันได้ยื่นหางช่วยโรบอทขึ้นมา แต่เมื่อโรบอทเดินไม่ระวัง มันเผลอทำดอกไม้โปรดของคาเมโลหัก คาเมโลโกรธมากจนผิวเป็นสีแดงฉาน โรบอทจึงทำดอกไม้เพื่อขอโทษคาเมโล จนมันเริ่มใจอ่อน วันต่อมา ฝนตกหนัก เส้นทางถล่ม ทั้งคู่ร่วมมือกันสร้างสะพานไม้ข้ามไปอีกฝั่ง ทั้งสองนั่งชมพระจันทร์บนสะพานที่สร้างด้วยกัน ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ข้อคิด มิตรภาพแท้ไม่ได้เกิดจากความเหมือน แต่เกิดจากความเข้าใจและการให้อภัย